นะคะก็สิมีแครอทนะคะเนาะ มีเปลือกหัวมันนะคะ มันฝรั่งนะคะ มีข้าวโพดนะคะ เข้ามาข้าวโพดค่ะนะคะ แล้วก็การ์เดนพีนะคะ มีมะถั่วด้วยนะคะ ตัวของพีวีด้วยค่ะเด้อ งามงามค่ะเบิ่งเนี่ย ตัวนี้ตัวโปรดที่สุดเลย Brahma ค่ะตัวนี้นะคะ ขวัญใจเลย เด้อ แล้วไข่หลายๆ เอาฝ่าวหลาย <laughs> ฝ่าวหลายหัวสักเลยมาแล้วนะคะนี่ ตัวนี้คือ Splash Brahma นะคะ ตัวนี้เด้อค่ะเด้อเบิ่งขนเพิ่นงามมากหลายค่ะมาก